เรียกได้ว่าค่ะทำเอาแฟนๆหลายๆคนแห่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยค่ะสำหรับข่าวของคุณบอน แอนนาลีน นักร้องนำของวง Annalynn วงร็อกชื่อดังของประเทศไทยที่มีผลงานค่ะอย่างมากมาย และได้ไปทัวร์อยู่ต่างประเทศมากมายค่ะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์ข่าวว่ากำลังเผชิญกับโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมบอน แอนนาลีน โดยข้อความค่ะระบุว่า Hi everyone ทุกคนครับ ผมมีเรื่องมาแจ้งกับทุกๆคนครับ อาจจะมีคนรอบตัวผมบางคนที่ได้รับทราบถึงสถานการณ์อาการป่วยของตัวผมในตอนนี้บ้างแล้ว ผมพยายามจะสู้ด้วยตัวเองมาสักระยะแล้ว แต่สถานการณ์ชีวิตในช่วงนี้ทำให้ผมไม่สามารถรวบรวมเงินเก็บได้มากพอ และทำให้ผมคิดถึงการรักษาได้เลย แม้จะพยายามสุดความสามารถแล้วก็ตาม ตอนนี้ผมกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมาสักพักใหญ่แล้ว ซึ่งจากการตรวจล่าสุดหมอวินิจฉัยว่าให้เข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เพราะยังมีโอกาสหายขาด และยังไม่ลุกลาม แต่จำนวนเงินที่ต้องใช้ในการเข้ารับการรักษาถือว่าสูงมาก ด้วยเหตุนี้ผมจึงได้ทำเสื้อขึ้นมาจำหน่าย เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายการรักษาและผ่าตัดครั้งนี้ครับ กราบขอบคุณความรู้สึกดีๆ และความรักจากทุกๆคน และเพื่อนๆที่ช่วยสนับสนุนผมในการรักษาครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนค่ะแฟนๆ แล้วก็คนบันเทิงเนี่ยทราบข่าว เขาก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณบอลกันอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณปั๊บโปเตโต้หรือว่าคุณเจ๋งบิ๊กแอดและสำหรับคุณบอน แอนนาลีนค่ะ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงดังอยู่หลายเพลง และได้มีการร่วมงานกับศิลปินดังๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Your Boy TJ หรือว่ากล้วยไข่ อีกทั้งเขายังเป็นเบื้องหลังเพลงดังอีกมากมายด้วย และสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณบอน แอนนาลีน และหากใครที่อยากอุดหนุนเสื้อของคุณบอน แอนนาลีนค่ะ สามารถติดตามได้ช่องทางนี้เลยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว